อ๋อ ป้าป้าป้า เจอแต่หมูใหญ่ๆเฮามือนี่ มันตีนเนี่ยบ่มีบ่ต้อง อ๋อถูก นับถึงนุ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด พี่น้อง เจอหมูนี่ ได้แกงหม้อเลยต่อไข่นับกันเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า น้องเบิ่งไข่เห็ด
สมกับปั้นเลย
โพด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 ไข่เห็ดไข่นี่
มาก็เคยเห็นเคยเห็นพี่น้อง
โพดอ่ะ
สวัสดีครับ
มาหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง เจอแล้วจ้า
เห็ดหม เจอเห็ดผึ้งบ่
เจอเห็ดผึ้งแล้ว เนาะเป็นหมู่เลย
ดอกงาม
ดอกงามๆ หนักออกก็มีด้วยแบบ เอาน้ำน้ำมันออกมีด้วยดิ
หลายมาก
เอาดิโอ้ยเดี๋ยวขึ้นน้ำมือเลย
ดอกยังบุใหญ่กันได้
พอดีแกงพอดีแกง
น้องคนนี้
มาแล้ว ดอกน้อยก็มี ป้าดอกน้อยยังหลายเลยป่ะตอง เดี๋ยวนะ
เลย
พอแกงเลยเจอหมูนี่
โอ้ยเต็มเลย นี่เอาเนาะ
เอาตัวน้อยเอาไว้ปกไว้
ไว้
เต็มเลยสิค่ะ สินะ เดี๋ยวเราต้องดูดูบอก เห็นนี่ มีอีกบ่ เน่าบ่ตัวฮะ โอ้ ว้ายเราต้องเขี่ย เราต้องเขี่ยไหม
ปีนเลย
ปีนเลย
ปีนเผาเลยพี่น้อง
ปีนเผาเลย โอ้โหทางพูดก็มีค่ะ
ดอกนี้
เอาเห็นก่อนก็ได้ อืม หลายเนาะเป็นหมู่ตาสะออน มาหลายคนอยู่ด้วยพี่น้องพี่น้องนี่จ้ะ ว่าน้อยคนบอกว่าต่อ นี่ นี่ หมู่นี้ พี่น้องเต็มจอเลย นี่ว้าวงาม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 
โอ้ยงามพอดีเก่ง
งามงามงามโอ้พอต้อง เอาตะกร้ามาในแม่เจ้าก็ได้ เต็ม ว้าวนี่ กระอ่อนเนาะเนาะ หมูเดียวพอแกงเลย นะพี่เขาทำ เขี่ยฉันปีนเผาเขาว่าแหละ
งามเลย
มีบ่
เป็นหมูด้วย
เดี๋ยวเห็นแต่ดอกเดี๋ยวพอต้อง
เอา
เห็นแต่ดอกนี่ดิการลุก พี่เดี๋ยวพอต้องบอกน้อย เก็บ พี่พี่พี่ เดี๋ยวเอาไปตัวพี่ก่อนพี่พี่คุณก็มีบุกอันนี้นี่ โอ้ย ได้หนาเน่า
ได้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 เห็นดิ
ได้อยู่บ่ ดอกมันเนาะ โอ้ยรถไถมาอีกแล้วพี่น้องอีเสียงรถ เด็ เดี๋ยวมามาต้องมานี่เต็มเลยนี่ก็ได้ นี่ดีดอกนี้กะ นี่ดิ
โอเก่งเลยพี่น้องเกิดมา
พอแกงเลยหนึ่ง นี่
อู้ซ้อน
ซ่อน
ให้กำไร นี่
เอาดอกนี้ ที่ดีดอกปุกอะ ดอกนี้
โอเคเลย
พอเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่อีก ดี
หาทางนี้ด้วย
ดูดิตัวอีดู
กำลังออก
อืม พอเก่งเลยพี่น้อง ไปเคลียร์ต่อ
งามขนาดดอก เห็ดเห็ดผึ้ง
เกือบเต็ม เห็ดละโงกขาวหนึ่งดอก เนาะ พี่น้อง จ้ะ งามงาม
กำลังเลยพี่น้อง
อ๋อไข่พวกใหญ่ เบิ่งขึ้นน้อยๆนะบ่อตองเนาะ
อยู่ในดิน
อืม
ละโงกเหลืองบ่นี่
เอากันบ่อตองไป อืมไข่นี่ เขี่ยหาพี่น้องเลย
มันบุพ้น จักสองมือเนาะ
เอาเมื่อบ้านพอดีมันบอกบ่ตอง
เจอกันอยู่บ้านนี่เนาะ
เจอกันอยู่บ้าน
หาเนาะ น่าจะเป็นหน่อไม้บ้านเขาเนาะ เฮ็ดก็ออกคือกัน
เขี่ยมนู้นบ่ตอง ต้องเขี่ยหาจ้ะ
ตามมันเห็น
เขี่ยต่อไป
ตามมันเห็น
เจอแล้วพี่น้องพี่
เกี่ยวเอา
พี่ พี่น้องพี่ ต่อใครมาเห็นแล้วพี่ เป็นหมู่เลยจ้า
ยอดเลย พี่น้องเฮ็ด
พี่
เฮ็ดอย่างนี้
โอ้ เห็ดปวก
ปลูกตาบบ่
ปวกตาบเขี่ยมนู้นป่ะต้อง
ไม่เกี่ยวเอาเด้อพี่น้อง
เขี่ย ต้นปาล์มพี่เบาต้อง โอ้โหเขาใครเห็นแล้วแต่ต้นไม้พวกนี้เขี่ยแล้วป่ะต้อง
โอ้โหยังออก
เขี่ยนะ
อยู่ใกล้ต้นอันนี้พี่น้องต้นต้นอย่างต้นยาง
ต้นยาง
ต้นยางนา
เขี่ยมันนู้นป่ะต้องบัดนี้ก็ใครเห็นแล้วแต่ไกลๆ
น่าจะใหญ่แบบนี้
ปาด มาไข่เฮ็ดที่สางกระดอกกระเดียแท้ เนาะ มีสาไข่ค่อยค่อยเขี่ยก่อนจ้ะแล้วจึงเก็บ โนพี่น้อง เจอหมูนี่ ได้แกงหม้อเลยต่อไข่นับก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า เก้าหน่วยพี่น้อง
ซุ่มเดียวบ่
ดอกใหญ่ๆอีกต่างหากจุ่มเดียวเลยจ้ะ
เฮ้ยน้อง
เก็บเฮา เห็นปะสอง พอแกงเลย
เห็ดละโงกขาว
ไม่ใช่ ไม่เคยเห็น
เชื่อเพิ่น
ไข่น้อย
เก็บไว้เก็บไว้
นี่ นี่นี่บอต้อง
กล้ามมันพี่น้อง
กล้ามาเนี่ย
กล้ามไม่
กล้ามา
เป็นสีแดงเราต้องไปพ่นสีเอา
สีนี้ก็หมานคือกันตะกร้าไม้ไผ่เนาะเห็นเด็กเป็นสีแดง
พ่นสีพี่น้องเป็นสีแดง
บอก
สีแดงสีหมาน
บอกสีแดงสีหมานบอกสีนี้ก็หมาน
หมานที่นี่อีก ไข่
แต่ละไข่
อ่อนพี่น้อง มาบ่ว้าวนำเลย สุดยอดเลย ป๊าด เพิ่นลงไปข้างล่างเนาะดีๆเลย เป็นไงนี่ ยังคำไปคำมาบ่ได้โอ้ย
อ่อนความงาม
ลึกเข้าไปอีก เก็บไม่ก็ได้
เฮ้ย อันนี้มันไข่ที่สังอัน ไข่เป็ดหรือไข่ห่าน โอ้โห นี่พี่น้องมาเบิ่งไข่นี่เนาะ
เกิดมา
มาว่าว่านะสาวไข่นกไข่นี่
เกิดมาบ่เคยหูเคยเห็นพี่น้อง
ปาด
ใหญ่ดีเด้
โพดโพ พี่น้องเบิ่งไข่เห็ด
สมกับปั้นเลย
โพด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 ไข่เห็ดไข่นี่
เกิดมาก็เคยหูเคยเห็นพี่น้อง
โพด
เห็ดละโงกขาว เงาะเต็มเลย
อ้าวบ่ต้องนี่ดิ
เหยียบเลย
โอ้ยเหยียบดีแต่มันบ่โพ
เขี่ยเองเหยียบเองพี่น้อง
เขี่ยเองเหยียบเองเราไข่เองนี่ล่ะ สิบดอกแสดงว่า
จุ่มเดียวบ่
จุ่มเดียว
สองพุ่นอีก
นี่ดี โอ้ โหโหเนาะเสาไฟก็ได้ยังบ่โผล่ก็มีนี่เนาะมื้อแรง เดี๋ยวเนาะ ดอกที่สิบของเฮา ดอกใหญ่เลยจ้า
อวบโอ้
โอ้ยสิบเอ็ด ตัวน้อยก็มี
อวบเลยครับ
ตัวน้อยตัวน้อยอ่ะ
เนาะ ขาวก็จะ
ขาวกระจะ เขี่ยต่อ เพื่อได้ตื่มเนาะบ่ตองเนาะ สอง
บุไปบุมาเสียเนาะ
ยังบ่ไปอยู่ ยังอยู่มุมเดียวอยู่
ไปต่อครับพี่น้อง
พี่น้อง มาตองจะไปใส่แล้วสาวไข่เก็บเอง มีดก็อยู่น้ำบ่อตองอยู่ตะกร้า จ้ะ งามงาม ไปไปหาบ่อตอง อีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่อตอง
อือ
เคี้ยเคี้ย อ้าถูก แม่นหมด
หมูใหญ่จักดอก นับ
จะใครนับปะ หนึ่งสอง
อุ้ย
ไป ปีนทองปาดเต็มเลย
โอ้โห โอ้โหพี่น้องโอ้โห
เต็ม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  เฮ้ยมึงก็ ปีนทองเลยแง่งเลย อ๋อ ป้าป้าป้า เจอแต่หมูใหญ่ๆเฮามือนี่ มันตีนในบุ้งยี่บ่ต้อง
โอ้โห
ป้าถูก นับตรงนู้น หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หมด
สิบเอ็ดดอกพี่น้อง
ซ้ำกันเลย ซ้ำกันเลยเนาะ
สำกับหมูนั่นเลยเจอแต่หมูใหญ่ๆ เมื่อระบบตองมาเก็บ
หาอยู่นี่
บอตองกำลังหา กำลังเขี่ยหา
ต้องเขี่ยเอาพี่น้อง
ไม่ต้องพับเนาะไม่ต้องถมเพิ่นจ้ะ แต่ตัวนี้สีน้อยกว่าตัวหันเนาะไข่มันเนาะ
บุมุกปันตัวนี้ ยังบ่ใหญ่แม่นบ่ หรือมันตัวนี้
ยังไม่ใหญ่ นี่ดิตัวนี้ก็ยังใหญ่นี่ดินี่ดิ นี่สุดยอด ตัวนี้ก่อน
ดันขึ้น
ไข่น้อยก็มีเด้อค่ะ ปั่นโอนเลยมาตรงเอ้ยเครือนี่ งาม
มาแค่นั้นมันนี่เนาะ
มา
เอานี่
เอาตัว ได้แล้วบ่ต้องเอ้ย แกงได้แล้วก็เอาละเฮา
ขึ้นเห็นพี่น้อง กล้าหำปลดเขาตะกล้าหำ ของเท
เก้าทีเนาะ
เอาที่
ดี
สองปุ๊บ
ฮอตมันบ่แม่นนี่ส่งไข่ส่งไข่บ่ได้เห็น
อยู่พื้นบ่
เมื่อกี้ว่าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเลย
มันปีน
ปีน เขี่ยจนปีนท้องเลย หมดมันก็ต้องมันหมดที่เขาเขี่ยเห็นเนาะ
เห็นครับ
เขี่ยหาไหม
โอ้ยหมาขนาดนี้
เอา
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันว่าสิเจอกี่ไข่
เป็นแวบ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 
สองไข่นี่บอกบอต้องเขี่ยดู สองไข่นี่บ่
มันหลับไปแล้วครับ อยู่กันเด้อ
เขี่ยให้หนักแบบสองคน
ลองใส่เลยนะ นี่พี่น้อง มีแค่นั้นแหละ
สองไข่สองไข่ก็เอาไข่ใหญ่ปานนี้
งามขนาดเลย
เป็นอย่างบ่ต้องเขย่าบึ้ง
แน่นเลย ผมมันตั้งไว้ซื่อๆแน่นเป๊กเลย
โอ้ย ไข่เดียวไข่ที่ลงมาตั้งไว้
โอ้นึกว่ามัน
ตั้งว่านึกว่ามันตั้งไว้ซื่อๆมันสิบ่เน่นบ่
นึกว่า นึกว่า ขึ้นมา เฮ็ดกี่เดแน่นเลย
ตะกร้าของพี่น้องอีลี่ เฮียต่อ
ไปต่อ
มันนี่พี่น้อง
สองคนบ่ท่อผู้เดียว
มากันหลายคนก็ได้กินสุขุสุคนด้วยจ้ะ บ่ตองตะกร้าเฮาคือได้หน่อยกว่าหมู
จังหวะนี่
เฮาได้แตะไข่เนาะ
ของเรา
ทางนี้ดอกบานของน้องแนนของตุ้มตาม
นี่ของร้านอันนี้
ตุ้มตามกับเน็ตมานะกันเด้อเขาแยกไข่ เขาได้
มีแต่ไข่พี่น้องอันนี้
จะได้ปวกนำเนาะ
มีปวกหลายไป
ไปเมื่อเฮา พอได้อยู่ได้กินทุกคนแล้ว
สี่โมงแล้ว
คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ